สิบแปด มกราคม หกเจ็ด สตาร์ทที่ปั๊มปตท.ตะแกะ โดยรถทัวร์สีผู้ชงครับ นี่ครับรถทัวร์สภาพรถนะครับ มีชั้นบนแล้วก็มีชั้นล่าง ไว้นั่งบริการนะครับ สมาชิกของเราก็ประมาณ สี่สิบ กว่าท่านนะครับ นายกสามและอดีตนายกกรุงนะครับ ก็มาส่งพวกเรานะครับ ออกเดินทางเวลาสามทุ่มนะครับ
ตัสสะ
เริ่มต้นสตาร์ทการเดินทางด้วยการสวดมนต์บทสวดของผอ.วิทยานะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะยาสานะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลและความปลอดภัยนะครับ ไว้จุดแรกที่ก้าวเลี้ยวนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จุดที่สองที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เราก็ไม่ได้ปลุกเด็กๆ เพราะว่าหลับกันสนิทเลยประมาณตีสาม สุดท้ายไฟรถก็เปิดขึ้นเพราะว่าเราใกล้ถึงจุดแรก
ลึกอยู่ครับ ใหญ่ครับใหญ่
นะครับ ก็คือ
เป็นมหาวิทยาลัยที่มีพัฒนาการเร็ว
ที่จังหวัดพะเยา ที่ทองพันช่างรีสอร์ทนะครับ เป็นจุดแรกที่เราสตาร์ทการท่องเที่ยว ไม่ได้พักนอนเพียงแต่ว่าเราขอยืมสถานที่ของพี่แป๊ะนะครับ พี่สาวของผอ.วิทยาในการแต่งตัวอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็กินข้าวเช้ากันนะครับ มีเมนูหมูปิ้งข้าวเหนียวข้าวต้มหมู น้ำพริกหมู แล้วก็ขนมปังกาแฟบริการลูกทัวร์ทุกท่านนะครับ ชมหน้าลูกทัวร์ของเรานะครับ ตอนเช้าก็อากาศดีเลย สิบแปด องศากำลังน่าเที่ยวมากๆนะครับ เราก็ใช้เวลาในการพักผ่อนอิริยาบถถ่ายรูปต่างๆ อันนี้ก็เป็นบ้านพี่แป๊ะนะครับ ถ่ายรูปหมู่ร่วมกันก่อนออกเดินทาง นี่ครับดอกทองพันช่างครับ ชื่อของรีสอร์ทนะครับ แล้วก็มอบของที่ระลึกให้พี่แป๊ะ ขอบคุณพี่แป๊ะมากๆที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรานะครับ แล้วก็มีการเล่นเกมบนรถนะครับ ออกเดินทางเริ่มท่องเที่ยว อย่างจริงจังในจังหวัดพะเยาในวันแรกนะครับ
ค่อยกลับมาที่รถเพราะรถเราจะจอดอีกด้านหนึ่ง
พี่แป๊ะก็เป็นไกด์คอยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่แรกที่เราเยี่ยมชมนะครับ วัดศรีชุม ในอำเภอดอกคำใต้นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่และก็สวยงามมากนะครับ เราไหว้พระเจ้าทันใจ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มากที่นี่นะครับ ขอพรเพื่อให้สมหวังในสิ่งต่างๆนะครับ มีเก๋งจีนของพระเจ้าแม่กวนอิมมาข้างๆ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือโบสถ์สีขาวนี่นะครับ ข้างในเป็นไม้สักทอง สวยงามมากๆนะครับ เขากำลังก่อสร้างใหม่อยู่นะครับ มีการแกะสลักไม้สักภายในนะสวยงามมากๆ เพียงแต่ว่ายังทำยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็มีกลิ่นทินเนอร์แรงนิดนึง ก็เลยไม่ได้เยี่ยมชมนานมากนะครับ ด้านล่างโบสถ์สร้างเป็นถ้ำพญานาคที่มีความระยิบระยับนะครับ ของถ้ำแล้วก็มีความคล้ายธรรมชาติมากๆนะครับ สร้างสวยมากแล้วก็มีเจดีย์ทองคำข้างๆนะครับ มีการสร้างป่าหิมพานต์รอบๆบริเวณข้างๆโบสถ์นะครับ ก็เป็นสัตว์หิมพานต์ที่แปลกตาสวยงามนะครับ มีความอ่อนช้อยมากๆเรียกว่าทำได้ทำได้สวยงามดีเลยนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่เที่ยวต่อไปนะครับ มีการร้องคาราโอเกะนะครับ ที่ต่อไปคือวัดนันทาราม เป็นวัดรูปเป็นวัดพม่านะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ได้รับการยกย่องว่าเป็นวัดที่สวยงามหนึ่งในสิบในประเทศไทยนะครับ วัดสไตล์พม่าแล้วก็เขามีนี่เป็นบริเวณรอบๆวัดนะครับ ก็มีสไตล์พม่าแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูกันนะครับ แล้วเขาก็มีผ้าถุงให้ยืมด้วยสไตล์พม่านะครับ ลูกทัวร์ก็สนใจแต่งแต่งกายพม่ากันนะครับ ใส่ผ้าถุงกันถ่ายรูปรวมกันนะครับ เข้าไปบริเวณวัดนะครับ มีพระพม่านะครับ สวยงามมากๆนะครับ ข้างในเป็นไม้สักทองทั้งหลังนะครับ แล้วก็ตีระฆังพม่ากันนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีบริเวณโดยรอบนะครับ ต่างๆ แล้วก็มีเขามีพิพิธภัณฑ์ของเก่าที่รวบรวมของต่างๆที่คนบริจาคมานะครับ บริเวณใกล้เคียงวัดเนี่ยบริจาคมามีของเก่าๆมากมายที่น่าสนใจนะครับ นี่ของของชุดนะครับ ในบริเวณวัดก็มีจุดถ่ายรูปต่างๆ สวยงามมากมายนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ระหว่างก็เที่ยงนะครับ ที่ร้านเรือนไม้แสงจันทร์นะครับ ร่มไม้แสงจันทร์ ก็อาหารก็เป็นพะเยาสไตล์เหนือขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็หมดคลิปแรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราคลิปต่อไปคลิปสองในช่วงบ่ายนะครับ